สวัสดีครับจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 8 plus แก้ข่าวนะครับ แก้ข่าว แบบใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้แก้เสร็จแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย iCloud อันเก่าไม่มีละนะครับ เราสามารถใส่ iCloud หรือว่าอีเมลตัวใหม่ได้เลยนะครับ จะใส่อีเมลที่เรามี หรือว่าจะสมัครเองก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ก็ใส่อีเมล Apple ID ไป พอใส่แล้วนะครับ ก็จะสามารถโหลด แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันได้เลย พวกเกม พวกแอป พวกนี้นะครับ นะแต่ว่าจะใช้งาน Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับ ก็โหลดแอปมาแล้วก็ใส่ Wi-Fi แล้วก็ใช้งานได้เลย ประมาณนี้นะครับ ไม่ติดล็อกอะไรแล้วนะครับ ไม่มีล็อกรหัสผ่านหน้าจอ แล้วก็ไม่มีล็อกอีเมลนะครับ เพราะว่า ซ่อนไว้แล้วนะครับ เราใส่อีเมลตัวใหม่ได้เลย แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ